นะอันนี้เริ่มยัง
เริ่มนะ
ผมแค่สงสัยเวลา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นุ้ย
เวลาสวัสดีครับผมแค่สงสัยเวลานักมวยเขาเหมือนจะต่อยเนี่ย
ครับ
ที่เขาบอกว่าห้ามไปนอนกับผู้หญิงเนี่ย มันมันจริงไหมห้ามจริงไหม
มันมันก็มีส่วนนะครับ
เออ
บางคนบางคนพอพอพอมีอะไรไปแล้ว
เออ
อ่าพอปล่อยน้ำปล่อยอะไรไปหมดแล้วทีนี้มัน
อืมอืม
มันจะคิดนะทีนี้กูไม่น่าทำเลยไม่ไม่น่าเลย
อ่า
บางคนก็จะเป็นขาอ่อนบ้างเนี่ย
เออเออ
ต่อยไปด้วยบางทีขาก็ขาอ่อนอะไรเนี่ยเพราะผมก็เคยเป็นครับสมัยก่อน
อ่า จริงไหมมันมันมีผลจริงๆใช่ไหม
เคยเคยเคย มีมีมีบางทีมันก็ทำให้ขาอ่อนแล้วก็คิดมากด้วย
อ๋อ
แต่ตอนอารมณ์มันไปตอนมันใกล้วันแล้วบางทีมันก็มันมันทำให้ร่างกายเรามันแข็งแรงอยากจะต่อยเลยสมัยหนุ่มๆก็มีบ้างอยู่
อ่า อ่า คือถ้าถ้าคือคือถ้าห้ามได้ก็คือห้าม
ห้ามดีดีกว่า
ห้ามมีอะไร
ห้ามมีอะไรสัก
ก่อนชกประมาณกี่วัน
สักสิบสี่วันดีกว่าจะเปี้ยเลยครับ
อ๋อ
ครับ และนักมวยช่วงนั้นมันกำลังเลือดสูบฉีดนะครับช่วง
เออใช่ใช่ใช่
สองสามอาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยครับ
อืมอืมอันนี้ไม่ได้ลามกนะอันนี้เป็นความรู้เป็นความรู้ให้กับนักมวยคนคนอื่นๆที่ที่
มัน เป็นความรู้ครับ ครับ ไหนครับบาง
ไม่รู้
บางคนพอมีอะไรไปแล้วทีนี้คิดนะทีนี้กูไม่น่าโน่นไม่น่านี่แต่บางคนจะบอกว่าผิวผมว่าไม่หรอกครับทำให้บางทีมันก็ขาอ่อนจริงๆ
อ่าอ่าอ่า อ่า เออ แต่พี่พี่คือพี่หลองเนี่ยประสบมากับตัวเอง
ครับ ครับครับ
คือเคยไปเคยไปจิ้มมาแล้วก็ไปต่อยแพ้ชนะ
เคยครับ สมัยตอนสิบเจ็ดสิบแปดก็ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างอะไรมาสมัยนั้น
<laughs> แต่แต่มันขาอ่อนจริงๆ
ขาอ่อนจริงครับบางทีเตะไปแล้วบางทีมันอันนี้ไป
อ๋อ เออห้ามนะห้ามนะนักมวยห้ามได้ห้ามเอาครับ
ก็มีส่วน ห้ามห้ามด้วยห้าม หลังจากต่อยเสร็จค่อยค่อยซ้ำครับครับขอบคุณครับ
<laughs>